KrungsriPlearn เพลินเรื่องเงินเรื่องง่าย ฟังได้เพลินเพลิน เรื่องเงินย่อยง่าย เข้าใจได้ แบบเพลินเพลิน
สวัสดีครับผมแบมปีติพัฒน์คูตระกูลและคุณกำลังฟังเรื่องเงินย่อยง่าย podcast ที่จะย่อยเรื่องเงินเป็นเรื่องง่ายให้คุณฟังได้แบบเพลินๆและวันนี้เราอยู่กับคุณพัสนีอุดมพาณิชย์หรือพี่หนุ่ยครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์การลงทุนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนสวัสดีครับพี่หนุ่ยครับ
สวัสดีค่ะคุณแบม สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน
และสำหรับ topic ใน part นี้นะครับคือการเข้าใจเทรนด์เข้าใจตลาดเข้าใจที่จะเลือกลงทุนครับ พี่หนุ่ยครับแบมเคยได้ยินมานะครับที่เขาพูดกันว่ารู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง ใช่ไหมฮะซึ่งแบบว่าอันนี้ก็น่าจะปรับใช้ได้เพราะว่า part แรกเราคุยถึงการรู้เราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้รู้จักตัวเองรู้จักสไตล์เป็นอย่างไรและเป้าหมายใช่ไหมครับทีนี้มาถึงการรู้เขากันบ้างนะครับซึ่งรู้เขาในที่นี้ก็คือเรื่องของการลงทุนครับอยากถามพี่หนุ่ยครับว่าเรื่องพื้นฐานที่คน อยากเริ่มลงทุนต้องรู้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
เปรียบเทียบง่ายๆ ถ้าอยากจะมีแฟน ก็ต้องรู้จักว่าแฟนคนนี้นิสัยเป็นยังไง พื้นฐานจิตใจ พื้นฐานครอบครัว การศึกษา หน้าที่การงาน ทำไมต้องรู้จักเรื่องแบบนั้น เพราะว่าพวกนี้เขาเรียกว่า fundamental มันก็อาจจะทำให้เรามั่นใจได้ว่า เฮ้ย ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นในอนาคต ก็น่าจะดีเหมือนกัน หุ้นก็เหมือนกัน ถ้าหุ้นดีบริษัทดี แม้ว่าสถานการณ์มันจะมีการเปลี่ยนไปในตลาด อาจจะมีขึ้นมีลง ขอยกตัวอย่างง่ายๆ
ได้ครับ
คือช่วงโควิดที่ผ่านมาเข้าใจว่าหลายคนก็จะ work from home เนาะ เคยได้ยิน
ครับ
แอปพลิเคชันอันหนึ่งไหมคะ ที่ชื่อ Zoom
ครับ
Zoom เนี่ยตั้งมาสัก 9 ปี 10 ปีได้แล้ว ก่อนหน้านี้ใครเคยได้ยินบ้าง ไม่มีใคร
ไม่เคยเลยครับ
ถูกไหมคะ แต่พอล็อกดาวน์ปั๊บ ต้องมีการประชุมทางไกล ต้อง work from home ปั๊บ ทุกคนใช้ Zoom application กันใหญ่เลยเพราะอะไร
ครับ
เพราะว่ามันมี basic function ที่ใช้งานได้ง่าย และที่สำคัญคือฟรี ถ้าอยากใช้มาก
อืม
ก็ซื้อจ่ายเงินเพิ่มอีกไม่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนมาใช้กันเต็มไปหมดเลยราคาหุ้นอันนี้ขึ้นปับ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 
ครับ
ถ้าเราลงทุนในหุ้นตัวนี้
ครับ
ตอนนั้น ตอนนี้ก็ได้ราคาเพิ่มขึ้นอีกสัก 3-40% อะไรอย่างเงี้ยนี่คือ
โอ้เยอะอยู่
fundamental ที่ดี แต่
ครับ
มันก็อาจจะมีโอกาสสำหรับ fundamental ที่ ไม่ใช่ไม่ดี แต่ว่ารอบข้างหรือว่าสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไป ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจสิ่งพิมพ์ ใครเคยจำได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเรามีนิตยสารหัวอุ้ยอะไรเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เคยเห็นไหมคะ
โอ้น้อยลงมากแทบจะไม่มีเปลี่ยนเป็นออนไลน์ครับ
น้อยลงมากมันเปลี่ยนเป็นอะไร เป็น digital version ถูกไหมคะ ถามว่าสิ่งพิมพ์หรือว่าพวกนิตยสารคนยังอ่านอยู่อีกไหม ยังอ่านอยู่ แต่ไม่อ่านเป็นกระดาษแล้วอ่านเป็น
ครับ
digital version เพราะฉะนั้นการที่เราจะลงทุนในธุรกิจที่เป็นพวกนี้ สิ่งที่เราก็ต้องสนใจรู้ก็คือว่า เฮ้ย ไอ้บริษัทเนี้ย เขาพิมพ์แต่กระดาษหรือมีแต่แท่นพิมพ์หรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเขาพร้อมแล้วที่จะมีดิจิทัลแพลตฟอร์มเพื่อที่จะปรับตัวเข้าสู่ในยุคสมัยใหม่
อืม
นี่ก็คืออย่างหนึ่งเหมือนกันที่จะบอกได้ว่าเฮ้ยสิ่งแวดล้อมอาจจะส่งผลให้บริษัทที่เคยดีไม่ดี เว้นเสียแต่ว่าเขารู้จักปรับตัว นี่ก็เป็นตัวอย่าง
อ๋อ
fundamental อีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ซึ่งแบมก็ทราบมาเหมือนกันครับว่าเรื่องของการลงทุนเนี่ยนอกจากเรื่องของ performance ของตัวบริษัทแล้วว่าโอ๊ยทำได้ดีมี การปรับตัวได้ดีมากมันมีเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยภายนอกอื่นๆที่ทำให้มีการผันผวน
ถูกต้อง
อยากจะทราบครับว่ามันมีปัจจัยอะไรที่เป็นปัจจัยหลักๆบ้างครับ
ปัจจัยพื้นฐานหลักๆก็คือ demand กับ supply คืออะไร สิ่งที่มีอยู่ในตลาดกับสิ่งที่ต้องการ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราลงทุนในหุ้น หุ้นมันไม่ได้มีไม่จำกัด บริษัทเขาก็ออกหุ้นมาพันหุ้นหมื่นหุ้น แสนหุ้น ก็มีอยู่จำนวนแค่นี้ ถ้าทุกคนบอกว่าบริษัท A ดี สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร วิ่งไปซื้อกันใหญ่
คนเข้าไปซื้อ
พอวิ่งไปซื้อ ยิ่งซื้อเท่าไหร่ฉันก็ซื้อเท่าไหร่ฉันก็ซื้อราคาเป็นไง
สูงขึ้น
สูงขึ้น ในทางกลับกัน ถ้าไอ้หุ้นตัวเนี้ย บอกว่ามันไม่ดี ทำอะไร ฉันต้องรีบขายก่อน พอขายได้เสร็จแล้ว อีกคนอื่นก็บอกว่าว้ายฉันต้องขายเพิ่ม ยิ่งขายยิ่งขายเป็นอะไรคะ
ราคาก็ลง
ราคาก็ลง เพราะฉะนั้นเนี้ยเป็นปัจจัยพื้นฐานเลยว่า
ครับ
ทำไมมันถึงผันผวน
ที่พี่หนุ่ยพูดถึงโควิด -19 ใช่ไหมครับหรือว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันใช้คำนี้ละกันเพราะว่าในอนาคตอีก10ปีดีว่ามันเป็นวัฏจักรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็อาจจะมีวนมาอีกแล้วจะต้องเตรียมรับมือกับมันยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมว่าในทุกวิกฤตมีโอกาส สิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะต้อง stay invest stay invest คืออะไรก็คือไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เราจะต้องลงทุนเสมอ และเรามีเครื่องมือที่จะช่วยในเรื่องของการ stay invest นั่นก็คือการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า dollar cost averaging หรืออาจจะเคยได้ยินว่า DCA
ครับ
มันดียังไง มันก็ดีตรงที่ว่าในเวลาที่หุ้นขึ้นนะคะตลาดดี เราก็ไม่พลาดโอกาสที่จะเติบโตได้รับหุ้นอันนั้นต่อไปอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าในทางกลับกันถ้าเกิดราคามันลง
ครับ ครับผม
ก็เราก็จะไม่พลาดโอกาสที่จะได้ซื้อหุ้นที่ดีในราคาต้นทุนที่ถูกลง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร
ครับ
Stay Invest DCA ทำมันเข้าไป
ก็ใช้ในเรื่องของวินัยเช่นเดียวกันนะฮะ DCA
ถูกต้องค่ะ มันคือการสร้างวินัย
ครับ
ให้กับตัวเอง
แหมจริงๆแล้วพอได้รู้เขาในวันนี้เนี่ยมันก็วนกลับมาในเรื่องของรู้เราด้วยนะครับคือมันลิงก์กันหมดนะครับ
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
งั้นนี่แหละฮะทำให้เราได้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนมากขึ้นนะฮะทั้งในเรื่องของพื้นฐานของแต่ละองค์กรแต่ละบริษัทรวมถึงปัจจัยต่างๆที่อาจจะมีผลกระทบต่อราคา
ถูกต้องค่ะ
นะครับ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับของการคุยกับพี่หนุ่ยพัสนีอุดมพานิชนะครับสามารถติดตามประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินอื่นๆที่น่าสนใจได้ในตอนหน้าแล้วคุณจะรู้ว่าเรื่องเงินเรื่องง่ายฟังได้เพลินๆสวัสดีครับ